หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ คลิปนี้ครับผมผมก็จะมาเล่น Trapper นะครับคุณผู้ชมก็เอ่อ Trapper ที่ผมจะเล่นนี่ก็เป็น Trapper ที่เอ่อใส่ add-on นะครับผม add-on ที่ผมจะใส่ไปก็จะเป็นเอ่อ add-on เอ่อ ติดติด trap แล้วก็ล้มนะครับผมก็อันนี้ก็จะเอาไปนะครับผมส่วนอีกอันนึงที่ผมจะเอาเอามา combo ครับผมก็คือเอ่ออันนี้ครับผมก็จะเป็นเอ่อทำให้ trap ดำขึ้นนะ ก็จะทำให้เออเซอร์มีโอกาสมาติด trap เราแล้วก็ทำให้เขามีโอกาสล้มเลยนะครับผมก็ ถือว่าอันนี้ผมเอาไป combo กันนะครับก็ <laughs> ส่วน add-on แดงนี่ไม่ไม่ต้องถามถึงความเก่งนะทุกคนก็โกงเลยแหละครับ <laughs> ก็โอเคผม perk ที่ผมเอาไปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เป็นกระทืบเครื่องแรงเออกระทืบไม้ไวนะครับผมแล้วก็กั้นหน้าต่างแล้วก็เออกลืนกินความหวังนะครับผมอันนี้ perk ผมยังน้อยนะผมก็ใส่ใส่มาก่อนนะ ก็แต่เออผมคิดว่ามันก็ดีหมดนะครับผมที่ผมเอาไปเหมาะสำหรับ Trapper นะแต่ยกเว้นกลืนกินความหวังนะครับผมเอาไปเฉยๆนะอืมเผื่อได้ใช้ครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผม โอเคครับผมก็มาอยู่กันในเกมนะครับผมก็ เออผมก็จะมาเออบอกวิธีวาง trap นะผมว่าวางยังไงนะก็วิธีวางครับผมก็ให้วางไว้แถวๆเออใกล้ๆหญ้านะครับผม ก็วางไว้แถวๆหญ้าครับผมเอ้ยผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า เพราะมันเป็นเออจุดที่เป็นระหว่างไม้กับหน้าต่างนะครับผมก็วางไว้วางไว้เลยครับผม ก็อีกที่หนึ่งครับผมก็จะวางไว้ตรงเออโทเทมไฟนะครับผม เขาตาดำมาด้วยนะ โดนครับผม ให้เขาวิ่งไปก่อนนะ ก็โอเคครับ วางไว้เลยนะ อืมเขาเห็นเหรอ ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่เห็นแท็บผมนะ เออนั่นแหละอืมโดนไปก่อน เก็บแท็บมาครับ โอเคผมให้เขาไปอยู่ห่างๆโทเทมไฟผมก่อนนะ คือผมไม่มั่นใจว่าเขาเห็นโทเทมไฟผมจังแต่ผม save ไว้ก่อนนะทุกคน โอเค ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าเวลาเขามาช่วยเนี่ยยังไงเขาต้องวิ่งเข้าจุดจุกนะ โอเคเก็บมาก่อนนะผม trap ทำเสร็จเลย โอเคผมให้เขาไปช่วยนะเก็บเก็บกลืนกินความหวังนะครับทุกคน รอครับผม ช่วยสิ สวย โอเคเดี๋ยวผมจะบีบให้เขาไปที่แท็บผมนะ โอเคเดี๋ยวไว้ ยังไงเดี๋ยวไว้ก็ไปครับผม นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวไว้ สวยงาม โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย โหล เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง ลอรี่ เอาหาย โอเคครับผม ไม่เป็นไรนะ โอเคครับผม ผมก็จะ เอ่อ แขวนที่เดิมเลย โอเคครับผม เก็บกลืนกินความหวังต่อนะทุกคน โอเค วางไว้ที่เดิมเลยนะตรงนี้ ก็บ้านเล็กผมแนะนำให้วางตรงนี้นะ มัน มันเป็นมุมตรงระหว่างหน้าต่างกับ เอ่อ ไม้นะทุกคน ผมคิดว่าเป็นที่ที่ดีมากๆนะที่จะวางแท็บนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมให้เขาไปช่วยกันนะ ผมจะ ผมจะไม่ไปขัดขวาง โอเคครับทุกคน ผมก็จะวาง เอ่อ ตรงนี้เลย จุดวนนะ ผมก็วางไว้เลย ผมยังไม่ได้ใช้กระทืบเครื่องแรงเลยเกมนี้ กระทืบไม่ทันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ วิ่งให้เขาไปเล่น เอ่อ ทางนี้นะทุกคน อ่า ก็ฮิวกัน โอเค ฮิว ฮิวกันแบบนี้ก็ดีสิครับ เอา เดี๋ยวไว้ไม่เล่นแล้วเหรอ ทำไมไม่เล่นนะ ฮัลโหล โอเคครับ มีคนโยนเกมแล้วครับคนหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ย คนนี้เขามีกุญแจด้วยนะ เดี๋ยวผมพยายามย้ำคนนี้ก่อนนะ คือเขามีกุญแจ โห ปั่นกันเร็วจัดเลย นี่ขนาดผมไม่ได้โซนเครื่องนี้ทุกคน ปั่นโคตรเร็วอะ โอเคครับผมได้คืนกินแล้วนะทุกคน ผมก็จะ วิ่งมาตับ เดวิดคิงก่อนเลยนะ ให้ให้เขาสะดุ้งเล่นครับผม ให้เขาสะดุ้งเล่น นี่นี่ จะบล็อกเหรอ <laughs> จะบล็อกเหรอ ฮัลโหล ถามจริงๆนะ จะบล็อกเหรอ โอเคครับผม กดให้เขาไปเหยียบแท็บนะทุกคน นั่นแหละ นั่นแหละ สวยงาม โอเคครับผม ติดที่เดิมเลย โอเค ลอรี่นี่ตายแล้วใช่ปะ เดี๋ยวผมเก็บ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมมาเอาไอ้เดวิดคิงก่อน เอาเดวิดคิงเหวอดิ <laughs> เหวอเลยดิ จะมาบงมาบล็อกอะไร ผมมีกลืนกินความหวังนะทุกคน เดี๋ยวผมจะสับมะละกอให้หมดนะทุกคนผมจับโมลีให้หมดเลย เฮ้ยหนูเล่นไฟผมมะนะ โดนไปแล้วครับผม โดน เอ้ยเดี๋ยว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 ให้เขาไปช่วยคนนั้นครับผม เดี๋ยวผมจะสับมะละกอนะทุกคน นั่นแหละโอเคครับผมได้เวลายำหมูนะครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวห้าสแต็กแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ได้เวลาสับมะละกอ ทำส้มตำ ไอ้สับสับเอาแหลกแหลกแหลก เรียบร้อยครับผมหนึ่งศพ ยังไม่ได้ใช้แท็บเนี่ยวิ่งฟันอย่างเดียวเลยเกมนี้ <laughs> อืมยังไงอ้าว เซ็นเซอร์คุณธรรม <laughs> โอเค โอเคครับผมได้มะละกอชิ้นเล็กแล้วนะทุกคน ไปได้เวลาทำส้มตำ <laughs> ทุยไม่ใช่โอเคเฮ้ยผมเจอผมเจอหลุมนะครับทุกคน อยู่ไหนแล้วตอนนี้ คือเขาแทบไม่เหยียบแท็บผมเลยนะผมต้องวางแท็บให้เยอะกว่านี้ว่ะเกมนี้ โอเคผมมีแท็บเยอะทุกคน เฮ้ยอีกา อีกาบินแบบนี้ เอ๊ะมามามาเอาเดวิดคิงก่อน เดวิดคิง เดวิดคิง เฮ้ยไม่โดน แหมเจ็ดสิบสองเก่ง ตามครับผมตามก่อน อืมอะไรเจ็ดสิบสองเก่งเหรอ ผมโมลีได้นะแต่ เอาไปโมลีใกล้หลุมไหม <laughs> save ไว้ก่อนนะ โอเคผมเดี๋ยวผมวางแท็บตรงนี้นะ คือแท็บไม่ได้ใช้นะทุกคนผมบอกเลย เกมนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เราจริงๆเราจะมาโชว์ add-on นะแต่ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ได้โชว์แล้วรู้สึกคือกินความหวังทำงานเต็มที่นะเกมนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเออ ผมคิดว่าผมจะไปเก็บแท็บนะครับผมเอาไปวางกั้นประตูดีกว่านะ เพราะผมรู้สึกว่าเกมใกล้จบแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเก็บแท็บมาก่อน อุ๊ย โอเค เก็บมา เอา เอา ผมมีแท็บอยู่แล้วเหรอ อ๋อ ผมมีแท็บอยู่แล้วครับผม อันนี้ เอา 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 ใครไปติดแท็บ เอา เวรกรรม เนี่ยผม พอเขาหลุดมาเขาจะล้มไหมทุกคน นี่ครับผม โอเค เก็บแท็บมาก่อนครับ ก็ โอเค ก็เกมนี้ได้ใช้รอบเดียว ผมได้ใช้แท็บนะ แท็บล้มเองนะครับผมก็ได้ใช้แค่รอบเดียว <laughs> เกมนี้คือกินความหวังทำงานเต็มที่ครับผม โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าเขาผมวางไว้ทำไมนะ ทั้งที่เออผมไปโมลิก็จบแล้ว <laughs> แต่เพราะผมวางไว้เผื่อเขามีลูกเองนะ ก็โอเคครับผม เขาเขาติดตรงนั้นนะใช่ป่ะ เมื่อกี้มีเสียงร้องอะไรอยู่ไหนนะ อ่า เวลาสับมะละกอ ไป อืม สับมะละกอ โป๊ะ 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 เรียบร้อย อ่า เมื่อ เมื่อกี้ยังเป็นมะละกอดิบนะครับผม <laughs> เสื้อเขียวมาเชียว มะละกอยังดิบอยู่นะ สีเขียวนะ โอเค กระทืบหลุมก่อนเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปสับมะละกออีกคนนึงนะ ไปไหนละ ไอคนนี้ เอ้ย เดี๋ยว ทำไมโมลิไม่ได้อะอ๋อ โอเค ได้ละ โอเค สับมะละกอ อืม คนนี้ คนนี้เหลืองๆนะ รู้สึกว่ามะละกอใกล้สุกแล้วนะ <laughs> โอเค ก็ชนะผมเก็บสี่ครับผมเกมนี้ก็ ส่วนใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะ เออ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเนี่ยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ก็เกมนี้ก็ เออแท็บก็ไม่ได้ใช้นะ ก็ได้ใช้กลืนกินแทนนะครับผม ก็ตับมะละกอไปหลายตัวเลยเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน โอเค ก็เกมนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมก็คลิปนี้ก็หมดแล้ว <laughs> ก็โอเคครับผมก็ไปละ บาย